สวัสดีครับ ไปด้วยกันที่คลิปนี้พาทุกท่านมายัง วัดเขาบันไดอิฐครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีกันนะครับ ตามประวัติวัดนี้นะครับเป็นวัดเก่าแก่มากนะครับ มีประวัติมายาวนานนะครับ ผ่านมาหลายสมัยนะครับบ้างว่าตั้งสมัยสุโขทัยแต่หลักฐานประจักษ์ชัดเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแน่นอนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่ากันว่าที่พำนักของพระอาจารย์แสง อันเป็นพระอาจารย์ของพระเจ้าเสือเนี่ยได้พำนักอยู่ที่วัดนี้ครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมกันนะครับว่าบนวัดเขาบันไดอิฐมีอะไรกันบ้างครับ ด้านนี้ของวัดเขาบันไดอิฐนะจะเป็นถ้ำนะครับ ตรงนี้เขียนไว้ว่า สร้างสองสี่เจ็ดห้า ตรงถ้ำนี้น่าจะเป็นถ้ำธรรมชาตินะครับ แต่ว่ามีการก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยครับ ถ้ำนี้อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่เชิงเขา นี่นี่ครับอ๋อในถ้ำนะครับ มีหลายแยกครับก็เดินเข้าไปได้ด้วยอืมถ้ำถ้ำนี่เข้าไปลึกเลยนะครับ มีพระพุทธรูปอยู่มากมายครับที่เมืองเพชรนี่ถ้ำเยอะนะครับ โอ้ขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย อืมปล่องถ้ำอันนี้ มีความ กว้างใหญ่อยู่นะครับ สุดตรงนี้ครับ โอ้มีค้างคาวบินด้วยนะครับเนี่ย ถ้ำนี่มี หลายแยกนะครับ ตรงนี้เขียนว่าถ้ำประทุน ตรงนี้เนี่ยเขียนว่าเป็นประทุนเรือนะครับที่ สมเด็จพระพุทธเจ้าเสือกษัตริย์กรุงศรีอยุธยานะครับได้ทรงถวายให้กับพระอาจารย์แสงนะครับเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่ครับแล้วต่อไปเนี่ยจะเข้าอีกแยกหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ ไม่ได้เดิน มาทางแยกนี้นะครับ เลย พาเดินไป นี่ครับ นี่เหมือนเป็นโขดอยู่นะครับ อันนี้เป็น พระพุทธรูป มีเป็นแอ่ง ถ้ำลงไปตรงนี้ด้วยนะครับบันไดลงไปด้วยนะครับเนี่ย น่าจะลงไปได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับว่า แยกนี้มีอะไรบ้างนะครับ เอ๊ะเหมือนเป็นโกรธไม่ทราบว่าโกรธใครอยู่นะครับ โอ้มีหลุมอยู่ มีเป็นโพรงถ้ำเข้าไปนิดหนึ่งมีค้างคาวอยู่นะครับเนี่ย นะแค่นี้ก่อนดีกว่า มีขึ้นไปอีกนะครับ อ๋อนี่เป็นเนินชนจากตรงที่มาเมื่อตะกี้นี้ครับ นี่ครับ นี่ไปถึงตรงปากถ้ำครับ ด้านบนตรงนี้นะครับเป็น โบสถ์เมียหลวงและวิหารเมียน้อยนะครับและเจดีย์ของเศรษฐีนะครับ ตามตำนานเล่ากันว่าเศรษฐีเนี่ยมีเมียน้อยและเมียหลวงนะครับ โดยที่เมียหลวงกับเมียน้อยได้สร้างโบสถ์และวิหารแข่งกันนะครับแล้วก็ให้เศรษฐีเนี่ยมา สร้างเจดีย์เอาไว้นะครับ เจดีย์เพื่อให้ดูว่าเจดีย์เนี่ยจะเอียงไปทางไหนแสดงว่าเศรษฐีเนี่ยรัก คนนั้นมากกว่ากันนะครับ ตำนานกล่าวว่า เจดีย์เนี่ยได้เอียงไปทาง วิหารเมียน้อยนะครับที่กำลังซ่อมแซมอยู่ตอนนี้นะครับเนี่ย เขาบอกว่าเศรษฐีเนี่ยมีใจรักเมียน้อยมากกว่านะครับเป็นตำนานนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยครับ ยอดเขานี่มีพระใหญ่อยู่นะครับ ยกสีทองอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องไปด้วยกัน Variety กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ